สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ นี่เป็นรถที่กำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบครับ Komatsu พี่น้อง PC 60 รุ่น 2 ตัวเดิน 10ht ครับ ตัวเดินนี่สมัยก่อนใช้รถเกี่ยวข้าวนะ เป็นเครื่อง Komatsu 4 สูบ ปั๊มเฟือง 2 ตอน หาดูยากครับ นี่แกบิวใหม่ หัวเก๋งนี่ทำเหลือแค่ใส่กระจกครับ แล้วก็ทำสี นี่แกมารับงาน เป็น FC ชาติ เจริญทรัพย์ตัวยงเลยครับ Komatsu PC 60-2 ไม่มีไฟฟ้าครับ อายุอานามน่าจะ 50 ปีได้ครับนะ หรือว่า 40 กว่า ช่วงล่างนี่โรลเลอร์ 5 ตัวครับ แคเรียร์ 1 ตัว เป็นรุ่น 2 ตัวเดิน 10ht ครับ อ่ะ บุ้งกี๋เล็กๆ รับงานชั่วโมงละ 1,200 ครับ โอ้ หม้อน้ำใหญ่ด้วยนี่ กำเนิดเกิดที่ญี่ปุ่น 100% แกบอกว่าแกเอาอยู่หมัดนะนี่ ปั๊มแกเปลี่ยนมาใหม่ เครื่องฟิตใหม่นะ บิดตัวครับ โอ้ ปั๊มใหม่แรงอยู่แล้ว โอ้ เคลียริ่งทั่วไปครับ เนี่ย โอ้ ตัวเดินนี่ ใช้กับรถเกี่ยวข้าวนี่วิ่งกระฉูด แล้วดูเครื่องยนต์ เดิมๆ พี่น้อง ไม่มีควันครับ บิดตัวดีมาก แกทำเทรลเลอร์หมดไป เทรลเลอร์นี่ แสนกว่าบาทนะครับ คันนี้นี่ นี่ครับ แพ็คคู่ นี่ครับ โอ้ ห้าน็อต ทำหล่อครับ ทำหล่อ อ่ะ งานวางท่อได้หมดครับ 60 ท่อ 60 ดูก่อนครับ เดี๋ยวดูแพ็คคู่ก่อน นี่ครับเทรลเลอร์ แกบอกทำหางทำอะไรก็ซื้อรถมาแสนต้นๆครับนะ โอ้ นี่ NPR ตัวนี้ โอ้ สวยครับ สวย ไม่ธรรมดาครับนี่ อู้ ช่วงล่างใหญ่ ช่วงท้ายใหญ่ครับเนี่ย เล่มทะเบียนพร้อม เอ้า ไปดูต่อครับ คุณปู่ ทำไมเร็วจังเนี่ย เร็วมากครับพี่น้อง ดูสวิงดิ แต่ก่อนแกบอกว่าขายนะ เดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้ว แกบอกแกทำมาเยอะแล้วครับนะ โอ้ สุดอีหลี เอา สายไฟด้วย เอา โอ้ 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 <laughs> มา สายไฟ สายไฟ เดี๋ยว เอาเสา เอาไม้ออกก่อนครับ ไบเทค 45 เซน โรลเลอร์ 5 ตัว แคเรียร์ 1 ตัวครับ เฟรมยังโอเคเลย โอ้ ชอบแต่ตัวเดินนี่ ตัวเดิน 10 HT นี่ สุดจัด อนาคตก็จะวางเทอร์โบใส่กระจก คอนโทรลลูกหมากครับ หรือว่าคอนโทรลยาว นี่ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% เออ จะจัดเร็วเลยครับ ต้องระวังสายไฟครับ ชั่วโมงละ 1,200 ถือว่าโอเคครับ แต่ก็วันหนึ่งทำไม่ได้มีงานตลอดนะครับ โอ้ ใส่หลอดไฟ LED ซะด้วย บูมอาร์มไม่มีปะครับ เดี๋ยวถ้าฝนมาต้องหยุดนะ ต้องหยุดเพราะว่าสาดเข้าครับ อีหลีครับ สุดอีหลี บุ้งกี๋เล็กๆ ประมาณ 0.3 นะครับ โอ้ ใส่บุ้งกี๋ใหม่ ปั๊มเฟืองสองตอน โอ้ โอ้ มาซึ โอ้ ถอยครับ ถอยออก แม่ สี่สูบ รุ่น 2 ถ้าเป็น โอ้ ถ้าเป็น 200 นี่ ตัวเดินใหญ่ครับนะ แล้วก็จะมี 10 HP 12 HP ครับ ตัวเดินนี่ แต่ 10 ก็ทำรถ ตัวเดินทำรถอัดฟางได้พี่น้อง วิ่งเร็วมาก คันนี้ถ้าประเมินราคาก็น่าจะอยู่แสนต้นๆ แล้วนะ เป็นเครื่องไฮเล็กนะ <laughs> รถสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าครับ แกมีปุ้งกี๋ใหญ่ด้วยครับ เอวนี่ อายุอานามถามแล้วนะ เบียดเบียด 50 ปี น่าจะ 50 ปีน้อง ถึงไหม ว่า Komatsu นี่ 100 กว่าปีนะผลิตมาเนี่ย ตั้งแต่สมัย 15 HT ประมาณนั้นครับ Komatsu กับบูไซรัส ฟาดก็ฟาดจริง คุณปู่ยังแจ๋วครับ ยังเปรี้ยอยู่ กีเล็กก็ไม่มีผลนะครับ หมายถึงว่าเอวนี่จะทนอยู่ โอ้ 40-50 ปีนี่ยังใช้งานได้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ลมแรงไปหน่อยพี่น้อง แรงมากครับ พายุเข้าแล้วพี่น้องที่บุรีรัมย์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ